นี่สอนงี้ไปทางนั้นไปทางนั้น จะทราบได้ดูที่หลวงตาออกจากป่าได้แล้วน้อยอยู่ทำไมรูปเดียวในป่าดูที่ นั่นเนี่ยติดบริสุทธิ์เป็นอย่างนั้นใครจะสอนมันจะฟังล่ะ ถ้าไม่เคารพจริงๆจ้ามันก็ไม่ฟัง เออแล้วพอครูบาอาจารย์รูปนั้นก็ รู้จักดี ท่านเป็นศิษย์ของ หลวงปู่วันอุตโมเรานี่แหละ ท่านก็พูดตามภาษาท่านพูดไปพูดไป ยกครูบาอาจารย์รูปนั้นขึ้นมาขึ้นมาอาจารย์รูปนั้นขึ้นมาเออนี่แหละจิตบริสุทธิ์ เวลาที่เห็นอวิชชานี่สติมันจะเต็มที่เลย ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำรู้หมดเลยอะนอน นี่จะนอน จะหลับก็ทราบจะฝันก็ทราบ เวลาฝันไปฝันไปฝันไปจะตื่นก็ทราบ เรากลับมาหาสติเป็นยังไง สติใหญ่ สติเยอะ ว่ามาหานี่เวลาที่ภาคปฏิบัติกับภาคปริยัติมันไม่เหมือนกันใครจะใครจะไปทราบได้ทางไม่เคยเดินนี่ ใช่ไหมล่ะ โอ้ก็ไม่ทราบแล้วไปยังไง มหาสติมันคืออะไรใครจะทราบได้ก็นึกว่าโอ้ยครอบโลกครอบจักรวาลมหาสติที่ไหนได้มหาสติเหมือนกับเรานี่มีเงินมีทองฝากไว้ในธนาคารเป็นหลายร้อยหลายพันล้านแต่ไม่ออกมาใช้ นั่น เงินเยอะนี่มหาสติก็สติเยอะปัญญาเยอะแต่ไม่ออกมาใช้เรื่องของเรื่องมันแต่ผลสุดท้ายก็ ที่ท่านพระอาจารย์ท่านพระครูวัฒนาเนี่ยท่านเทศเรื่องสมมติไปลงโบสถ์นี้ละพระก็เยอะแต่ไล่พระหนีหมด ท่านถามเรานี่ท่านมองดูเรานี่เออว่า ใครเนี่ย พระมีองค์ภาวนามาพูดให้เราฟังหน่อยว่าลูก ลูกศิษย์เรามีแต่หมาท่านว่างี้เราก็ฟัง เอ๊ะพระรูปนี้ก็ท้ามาหลายหลายหลายไอ้นั่นแล้วหลายอุโบสถแล้วเราก็เตรียมพร้อมเหมือนกัน เราไม่มีความอยากอะไร เอ๊ะทำไมท้าทายศึกษาธรรมะก่อนนะก็เลยคานเข้าไป เราก็ไม่ได้พูดว่าเราบริสุทธิ์ มีแต่พูดบอกว่า ขอโอกาสครูบาอาจารย์ ทุกวันนี้สติผมมากยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำจะหลับก็ทราบจะฝันก็ทราบฝันไปยังไงทราบหมดจะตื่นก็ทราบ ท่านเปี้ยงเลย เอา ทำชั้นนี้จะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ นี่ไม่เคยได้ยิน นี่แหละที่จิตมันจิตรวมที่บริสุทธิ์อยู่มันก็เลยวับออกมาเพราะมันไม่เคยได้ยินคำว่าจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ทำบทเดียวแค่นั้นแหละโค่นมันได้ ลองคิดดูสิจิตมากี่เดือนแล้วตั้งแต่เดือนมีนาโน่นจนถึงเดือนสิบห้าค่ำเดือนสิบลองคิดดูสิ โอ้ นี่ก็ลอยทั้งลอยล้านทั้งล้านยังยังงั้นจะมีสุทธาวาสห้าชั้นเหรอเอ้ามาลองพิจารณาดูที่ ผมนี่บวชมาก็เพื่อสิ่งเดียวก็คือต้องการเป็นพระอรหันต์แค่นั้น อย่างอื่นผมไม่ได้สนใจนะผมพูดให้ฟังตรงเลยนะใครจะมีลาภสักการะสรรเสริญเดินยออะไรก็ตามผมตั้งใจว่าจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายพระเยอะแล้ว การก่อสร้างเยอะแล้ว สำหรับผมรูปเดียวไม่มีอัตประโยชน์ใดๆกับใคร ขอให้เราถึงซึ่งมรรคซึ่งผลก็คือจบตรงนั้น ก้าวแรกบรรพชาก็อยู่กับครูบาอาจารย์เพียงเดียวเดียวก็เข้าป่าเลยนั่นแหละ ทีนี้ครูบาอาจารย์พูดว่าโอ้ยังไม่สิ้นนิสัยอ่าก็จะเข้าป่าทำจิตภาวนาจะเป็นบ้าแล้วอุ้ยเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมบารมีสร้างสร้างมาทางบ้ามันก็บ้านั่นเห็นไหมล่ะบารมีสร้างมาทางไอ้สิ้นไอ้กิเลสเปรตผีมันก็สิ้นอย่าไปสนใจอะไร เดี๋ยวเราไปพะวักพะวงอยู่นี่มันจะไปไหนภูมิธรรมไม่เข้าสู่อริยบุคคลได้เลย นี่ทางมันต้องเข้าสู่โสดาบันนี่เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมไม่เชื่อเปรตผีใดๆในไตรโลกธาตุเชื่อพุทธเจ้าอย่างเดียวก็เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมนั่นเป็นอย่างนั้นก็เลยพูดให้ฟัง อ๋อก็เลยมาวันนั้นแหละก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอะไรยุ่งเหยิงวุ่นวายหรอกมันดูดูแค่นั้นแหละแล้วก็จะกลับก็ไม่ได้บอกหมู่คณะว่ามาจากไหนแล้วหมู่คณะก็ไม่ถามก็ดีด้วยนะแปลกสบาย มองดูมองดูก็จะกลับแค่นั้นแหละ บางๆไปมาผ่านไปผ่านมาก็จะ เข้ามาเยี่ยมมาอะไรกันธรรมดาธรรมชาติ เพราะ ปฏิปทานั้นก็ไม่เกินแห่งองค์หลวงตา เพราะเรานั่นอาศัยองค์หลวงตาบัวเป็นข้อวัดปฏิบัติเป็นทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล นั่นผมนี่เคารพที่สุดคือองค์หลวงตาบัวนี่ ผมไม่เคยฟังเทศใครง่ายๆนะ จะฟังนี่ก็หมัวไม้ฟังลูกศิษย์ไม้ฟังก็เออก็แค่นั้นแหละ แต่ฟังทุกวันนี้คือหลวงตาล้วนๆจะฟังด้วยความเคารพ เดี๋ยวก็ไปไหนล่ะก็ไปวัดแม่ชีแก้ว ตอนแรกนี่เอ๊ะทำไมจึงเคารพผู้หญิงคนนี้ ก็เลยฝันฝันธรรมดานี่นอนโกนกอกกอกก็ฝันตามภาษีภาษาผู้เฒ่า เออโกนกอกกอกก็เลยฝัน ฝันว่าในอดีตชาติถึงมันดึงเรื่องลงนั่น ฝันเฉยๆนะไม่ได้อนุตริมนุษยธรรมว่าระลึกชาติได้นะโว้ยมีแต่พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวกที่เป็นพระอรหันต์ระลึกชาติได้พวกเราเป็นกิเลสนะตัณหาหยาบอยู่จะระลึกชาติได้ยังไง มีแต่ฝันเอาเออหากินกับความฝันนี่แหละฝันว่าอดีตชาติเป็นลูกคุณแม่ชีแก้วเรื่องของเรื่องมัน สมัยที่เป็นไก่ เป็นไก่ลูกตัวโซตัวที่เจ็ดตัวสุดท้อง เป็นลูกไก่ที่โซที่สุดแล้วผอมโซเป็น เออป่วยเท่านั้นแหละแม่ก็จะรักมากโอ้ลูกฝันนะ เราวิตกวิจารอยู่แล้วก็เลยฝันฝันธรรมดานี่แหละน้องคนก็ก็ก็ฝัน นั่นที่ได้ก็ที่ได้ก็ไปดูแล สิ่งของของคุณแม่ชีแก้วเจียงลำก็เรื่องนี้แหละ อ๋อว่าแม่ อกแม่กอดแม่อะไรทำไมเห็นรูปแม่แก้วทำไมอยากเข้าไปกอดมีหนุนตัก อยากไปซบไหล่ทำนองนั้น เหมือนกับแม่นี่ทำนองนั้น แล้วก็คิดตามที่ภาษาผู้มีกิเลส พอปุ๊บปั๊บไปฝันเลยนี่ โอ้ ตอนนั้น แม่ก็พาลูกไปคุยเขี่ยเขาข้างบ้านเรื่องของเรื่องมันฝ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 ัน เออเรื่องที่ได้ลงคุณแม่ชีแก้วนะ แม่ก็พาไปคุยเขี่ยตอนนั้นไปเขี่ยข้าวเขี่ยอะไรเขาที่เขี่ยพวกเมล็ดอะไรเขาเขากำลังปลูกอยู่เขาเลยโมโหเขาเลยเอาข้าวนะใส่ยาพิษมาโปรยไว้ แม่แก้วก็ทราบที่สมัยเป็นไก่นั่นอกลูกลูกจะไปกินนะลูกทุกตัวก็อยู่ในปีกแม่อยู่แต่เรามันหิวนะ เออแม่ไก่ตัวโซนวิ่งออกจากปีกแม่ก็ซัดเลยก็จักแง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 กลงแม่ก็วิ่งไปร้องไห้ ที่เราเห็นรูปแม่ไม่ได้เราร้องไห้เลยนะเห็นไหมฝันฝัน นี่เราไม่ได้ไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรอกพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่กันนะเห็นไหมล่ะ แล้วก็เชื่ออย่างนั้นเชื่อพระพุทธเจ้านี่แล้วไม่ได้เชื่อไปเชื่อผีที่ไหนนี่ นั่นแล้วการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมดาธรรมดานี่ผมมันทำไม่เป็น เอาชีวิตแลกเลย นั่งก็ตายไปเลยแต่ถ้าไม่ตายก็ค่อยว่ากัน เดินจงกรมก็ฝ่าเท้าแตก นั่นเห็นไหมล่ะเอาไปเลย มันเดินไม่ได้ก็ไม่เท้ายันเอา เนี่ยตำรามีอยู่นี่มันเดินไม่ได้ก็กิ้งเอาเออพอเดินไม่ได้ก็กระดึบกระดึบเอาเหมือนไอ้นั่นน่ะก็เหมือนแมงบุ้งแมงตัวหนอนนั่นกระดึบกระดึบไปมาแล้วอกมันแตกก็กิ้งไปกิ้งพาดทางจงกรมไปก็สามารถทรงมรรคทรงผลตำรามีอยู่นี่ ผมไม่ใช่บ้านี่นั่นไม่ได้นอกตำรา แต่ก็ไม่ได้หลงตำรา เวลาที่ปฏิบัตินี้มันจะเห็นทางที่สว่างไสวตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่พ่อแม่ครูอาจารย์บอกสอนอ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นั่นเนี่ยลงเลยลงหลวงปู่มั่นลงหลวงตาบัวแบบสุดโต่ง พูดตรงๆเลยว่าไม่มีใครสามารถที่จะแทนที่หลวงตาบัวได้เลย พระจะเหาะเหินเดินฟ้ามาก็ตามคือเป็นไม่ลงอ่ะ ลงได้รูปเดียวแค่นั้น เพราะแม่ชีแก้วเนี่ย ท่านพูดเปรยๆว่าสมัยหนึ่ง หลวงปู่มั่นนี่ เป็น ลูกของท่านสมัยเป็นไก่ เป็นไก่ตัวโต สามารถที่จะปกครองคณะสงฆ์ปกครองลูกศิษย์ลูกหาได้เยอะที่สุด เรื่องนี้ได้ยินแต่เรานี่แหละ มีลูกศิษย์ลูกหาของคุณแม่ชีแก้วพูดให้ฟัง เราก็เลยเอ๊ะคงจะเป็นอย่างนั้น เห็นเรานี่มันแตกฝูงออกมาไปกินเหยื่อที่มันไม่ฟังที่มันมันไม่อยู่มันไม่อยู่กับไอ้แม่กับอะไรที่บอกว่าสมบูรณ์บริบูรณ์หน่อยเราเป็นบ้าของเราเองนั่นแหละมันก็เลยแตกฝูงออกมา ถ้าไม่แตกฝูงออกมาก็คงอยู่ในกลุ่มของพ่อแม่ครูอาจารย์นั่นแหละ โอ้ยป่านนี้คงเป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่คงไม่ได้เป็นพระหันต์เหมือนทุกวันนี้ เห็นไหมเนี่ยนั่นแหละจิตมันบริสุทธิ์โอ้ยก็ไม่เคยเห็นแต่จิตบริสุทธิ์ไม่ดับหมดนะ นี่ไม่ได้ว่าเป็นอย่างอื่นนะไม่มีที่บอกว่าวิตกวิจารณ์ใดๆไม่มีความโกรธอะไรเข้ามายุ่ง ความโกรธดับหมดความรักดับหมดความชังดับหมดไม่มีเหลือไว้แต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆสว่างโลกสว่างโลกไปบิณฑบาตนี่เจอความบริสุทธิ์มันคลองจริงๆนี่พวกที่ใส่บาตรนี่ขนหัวตั้งหมดนั่นแหละผมจะยาวไปชี้โดชี้โดก็ถามที่พวกมาด้วยกันก็เห็นกันอยู่นี่มันจะลงหลวงปู่มันลงด้วยเหตุอะไรก็นั่นไม่เคยเห็นนี่ เห็นไหมล่ะที่วัดป่าวิเศษชัยรามบ้านหนองนาแซงตำบลน้ำจันทร์อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ ผมอยู่โน่นผมอยู่ทุ่งใหญ่นเรศวรโน่น มีหมู่คณะไปเจอกันอยู่ที่ทุ่งใหญ่นเรศวรก็เป็นคนบ้านนี้คนอำเภอเซกา สมัยก่อนจังหวัดหนองคาย ทุกวันนี้เป็นจังหวัดบึงกาฬนี่บอกว่าโอ้วัดหนึ่งนะว่างเอ้ยวัดหนึ่งนี่เป็นวัดที่ไม่มีพระอยู่นะผีดุป่ะพอได้ยินว่าผีดุนี่มันอยากจะเห็นนะ ก็พระป่านี่ก็อยู่อย่างนั้น ใช่ว่าทุ่งใหญ่นเรศวรสลบกี่วันล่ะ เห็นไหมล่ะ แต่อาจารย์เสถียรนี่สลบกี่วันล่ะ ถูกมัดอยู่ในไอ้ต้นไม้ดูที่ทำเพียรฟังเทศน์หลวงตาแล้วขึ้นใจให้ลูกศิษย์ลูกหาไปมัดในป่าใหญ่โน่น เจ็ดวันค่อยมาดูนะตายก็คือตายเอามัดอย่างดีเห็นไหมล่ะไม่ขี้ไม่เยี่ยวนะอัดขัดเพชรอย่างดีลูกศิษย์เอาเชือกมัดติดต้นไม้ไว้ถ้าเสือถ้าช้างถ้างูถ้าอะไรมากินก็คือจบเจ็ดวันเข้าไปดูเห็นไหมล่ะ พอเจ็ดวันเข้าไปท่านก็ยังนั่งนิ่งเฉย อาจารย์เสถียร ท่านฟังเทศหลวงตาบัวของเรานี่ใจขึ้นเลย ช่วงที่ท่านอาพาธเนี่ย อาพาธครั้งที่สองก็เป็นมาลาเรียเหมือนกัน ทำตะแคร่ ผมแตกกว่าท่านในทุ่งใหญ่ในสวนนั่น ทำตะแคร่พอทำตะแคร่ปั๊บก็ให้ลูกศิษย์ที่เป็นกะเหลี่ยงมัดใส่ตะแคร่ ฝนตกหนักปล่อยไปตามฝนเจ็ดวันเฮ้ยปล่อยไปตามน้ำทานน้ำไหลที่ทุ่งใหญ่นั่นที่ติดชายแดนพม่า แตกหมดแถวนั้นผมลงไปในชายแดนพม่านู่นพวกพม่ากลับมาส่งผมเนี่ย โอ้เจ็ดวันลองคิดดูที่เจ็ดวันค่อยไปตาม ลองคิดดูนะ ถ้าเห็นก็คือเอาขึ้นมาถ้าไม่เห็นก็คือตายไปนั่น ดูที่มันไปเรื่อยๆตามน้ำโน่นไป ติดอยู่กับโขดหินเจ็ดวันเจ็ดคืน ไม่ตายเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะอะไรตายแล้วนั่นนั่นพิจารณาดูที่ มันต้องเอาแบบนั้นกิเลสเปรตผีนี่ใครจะบอกว่ามันง่ายหรือพอปฏิบัติธรรมง่ายนี่โอ้ยอุคติตันยูวิปติตันยูก็จะว่าผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะสมัยพุทธกาลมีแต่ทุกวันนี้ใครเป็นคนให้คะแนนพวกเรา ผมก็จะถามเลย ใครเป็นคนให้คะแนน เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วใครเป็นให้คะแนน ไหนจะบอกว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ให้คะแนนกันมันไม่ถูก นั่นแหละอุคติตันยูวิปติตันยูมันก็มีทุกการและสมัยก็จริงอยู่แต่ใครให้คะแนนเรา นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน พระพุทธเจ้านี่สลบสลายสามหนปางตายนั้นไม่ถ้วนเอเราจะชุบงูเปิดเลย ใช่ สำเร็จมรรคผลต่อพระพักตร์นี้ต่อพระพักตร์พุทธเจ้าสมมุติการใช่อุคติตันยูวิปติตันยู แต่ทุกวันนี้ที่มันก็ลองพิจารณาดูที่พุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วศีลยังด่างพร้อยอยู่เนี่ย ความเคารพพุทธเจ้าไม่สุดโต่งแล้วจะสามารถทรงมรรคทรงผลได้ยังไงผมก็จะถามหมู่คณะ นี่นี่เหตุผลนะ ถ้าธรรมวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่นี่ตัดไปแล้วนี่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ถ้าพวกเราไม่รักษาใครจะรักษา เมื่อเราตถาคตเป็นผู้บัญญัติหลักพระวินัยเราตถาคตก็จะเป็นผู้รักษาและปฏิบัติตาม นั่นต้องเคารพพระเจ้าแบบสุดโต่งสละชีวิตได้ทุกเมื่อ นี่ทางเดินของมันเป็นอย่างนั้นเห็นไหมพระอานนท์นั่น ฉันนากลิงจะมาซัดกับพระพุทธเจ้าขวางไว้เลยให้หม่อมฉันตายก่อนพระเจ้าค่ะนั่นเห็นไหมนั่นของจริงเป็นอย่างนั้น ผมนี่สลบถลายหรือผมเพียงให้ลูกศิษย์ พูดให้ลูกศิษย์ฟังว่าห้าหน แต่นับให้ลูกศิษย์ฟังแล้วลูกศิษย์นี่บอกว่าประมาณไม่ได้ อดอาหารตามป่าตามเขาไม่ได้ฉันสลบ สลบอยู่ที่ตั้งทุ่งใหญ่เลสวนนี่สามวันสามคืนไม่ได้ฉันอะไรนี่ ตกมาจากหน้าผา ตรงที่โป่งช้างภูหลวง เห็นไหมล่ะสลบ เดิน ทางชายแดนประเทศลาวที่ลงจากไอ้ ภูคาไปก็สลบ อยู่อย่างนั้นเท้าเปื่อยหมดแล้วสมัยก่อนนี่เอาจริงเอาจังเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์ เดี๋ยวพระพุทธเจ้าที่โอ้ยสลบสลายสามหนนี่เราจะทำชุบมือเปิดสบายสบายผมก็เลยเป็นไม่ลงใจแต่ไม่ได้ประมาทหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ นั่นแหละเรื่องของเรื่องนั้น ปฏิบัติธรรมง่ายๆเลยมันง่ายๆในกิเลสไหม นั่นมันต้องฝืนทุกสิ่งทุกอย่างฝืนความรู้สึกนึกคิดตัดรักตัดชังให้ได้อย่างนั้นจิตผมจึงขาดสะบั้นดับทั้งโลกตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่นหนีจากบ้านมาดูที่เกือบเดือนนั้นไม่กินข้าวคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงคนรักคนหวงคิดถึงหมู่คณะวงศาคณาญาติพอตั้งสัตย์แล้วว่าจะไม่กลับบ้านอีกตลอดอนันตกาล จะเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เป็นครั้งสุดท้ายและไม่เห็นหน้ากันอีกตลอดอนันตกาลไม่ได้โกรธกันรักกันมากแต่ต้องการเป็นพระอรหันต์ลองคิดดูสิ ใครจะว่าบ้าก็แล้วแต่ของใครของมันนะ เราไม่เข้าไปก้าวก่ายผมก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนานาจิตตังกรรมฐานสี่สิบห้อง อาจจะเป็นบารมีที่ไม่สูงส่ง ที่ผมสร้างมาแบบ ที่เรียกว่าหนักสาหัสสากรรจ์บารมีน้อยนิดก็คงจะเป็นอย่างนั้น ทุกขาปฏิปทาทันทาพิญญาไหนล่ะหลวงตาเทศไว้ ปฏิบัติลำบากบรรลุธรรมช้า ผมก็เป็นอย่างนั้น ทุกขาปฏิปทาทันทาพิญญานั่นเห็นไหมล่ะ มันปฏิบัติธรรมแบบลำบากโสเป็นโสตายสละเป็นสละตายบรรลุธรรมยาก จะเป็นสุขาปฏิปทาคิปปาพิญญาเหรอ ก็ไม่ได้ว่านะก็คงจะมีก็ไม่ได้ประมาททำประมาทวินัยหรอกแต่ว่าใครเป็นคนให้คะแนน เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้ว และใครเป็นคนให้คะแนนนี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องนึกตึกตองอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่ที่ผมมาวันนี้ก็เพราะว่าท่านพระอาจารย์มานพ ท่านขอเข้ามาบนอากาศโอ้ยว่ายกผมไว้ในนภาอากาศนู่น ผมก็ว่ามันเกินไปแล้ว ครูบาอาจารย์นี่ยกช่องเกินไปทำให้เรานี่เกิดความกันดากอายละอายผมนี่เป็นคนละอายมาตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น นิสัยผมนี่ก็มาทุกวันนี้จะให้ผิดธรรมผิดวินัยนี่ ผมพูดคำเดียวให้ผมตายซะ บวชมาผมไม่เคยแตะต้องจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองไม่เคยขุดดินดาจ้ะ ไม่แล้วก็ไม่เคยที่จะว่าเป็นเหมือนทางโลกที่จะเอาโทรศัพท์มันแนบหู โทรหาคนนั่นโทรหาคนไม่มี อยู่เดี๋ยวนี้อยู่เพราะลูกศิษย์ สงสาร ดีกว่าที่จะปล่อยให้เขาตกและกรรมลำบากตกได้ยากไปตามยถากรรมของเขาช่วยเขาเล็กน้อยก็พอก็พอได้นะเห็นไหมนะพวกนั้น นั่นแต่ต้องอยู่ในระเบียบ ผมมันเจ้าระเบียบหน่อย เวลาไปเวลามาแล้วก็ขอให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยไม่ใช่เลอะเลอะเทอะเทอะเห็นไหมหลวงตาบัวด่านั่น ผมจึงเข้มงวดกวดขันลูกศิษย์นั่น ผมไม่อยากเห็นเหมือนที่หมู่คณะวัดวาอารามอื่นที่เป็น เลอะเลอะเทอะเทอะจนชนิดที่บอกว่าเราไม่อยากไปกราบไปไหว้เลยนั่นน่ะนั่นน่ะ ทำไมจึงไม่รักษาไว้บ้างพระธรรมพระวินัยนั่นคือพ่อเรานะ